ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ไม่ต้องวิเคราะห์เบนจัดมาให้แล้ว จุกจุกฟินฟินสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านและก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยนะครับโปรแกรมฟุตบอลในกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกคับคั่งและเข้มข้นไปด้วยความน่าสนใจกับการประกบคู่น่าดูและน่าเชียร์มากๆสำหรับเมื่อวานนี้นะครับเบนอาจจะไม่ได้วางแนวทางไปให้ในหน้าช่องแต่ในอยู่ในหมู่บ้านเมื่อวานนี้สดชื่นเต็มเครื่องกระเบื้องแตกกันไปซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งกันไปสุดๆเลยดีอกดีใจกับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านสมาชิกทุกๆท่านที่ตามกันไปด้วยเมื่อวานนี้ยังพอได้ยิ้มหอมปากหอมคอยังพอได้สดชื่นกับชุดอัลบั้มสามหวานชื่นละลื่นใจดีอกดีใจกันด้วยครับเมื่อวานนี้ชุดอัลบั้มสามที่วางไปให้ในหมู่บ้านจะประกอบไปด้วยโมนาโก สูงแมนซิตี้และก็ต่ำยูเวนตุสก็บอกได้คำเดียวว่าสวยจัดๆกันเลยทีเดียวดีอกดีใจกันด้วยนะครับส่วนเมื่อวานนี้ตัวเน้นโอ้โหเสียดายสุดๆเลยงานหยาบและก็หยาบคายสุดๆอย่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านแพ้กับเอซีมิลานไปสามประตูต่อหนึ่งเสียดายสุดๆถ้าเรอัลมาดริดมาอีกหนึ่งตัวนะตัวเน้นก็จะแตกชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดก็จะแตกเสียดายแต่แค่นี้ก็พอหอมปากหอมคอก็ถือว่าประสบความสำเร็จและผลประกอบการก็ยังเดินทางไปในทิศทางที่บวกอยู่จะบวกน้อยจะบวกมากก็อยู่ที่วันและอยู่ที่ทุนเหมือนเช่นเคยครับท่านใดที่อยากได้แบบนี้อยากได้จุกๆอยากได้ฟินๆแบบนี้เพียงแค่พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเปิดใจแล้วก็ตามเข้ามามาอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันมาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันง่ายนิดเดียวครับปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์จะมีช่องทางเข้าหมู่บ้านเบนเทพบอลอยู่เสียสละเวลาอ่านนิดนึงพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จจะเจอประตูสู่หมู่บ้านหวานเจี๊ยบของเบนเทพบอลนั่นเองวันนี้ชิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดีแล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสามคู่จัดหนักๆจัดเน้นๆย้ำเหมือนเดิมครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรไปที่คู่แรกกันก่อนเลยชอบสุดๆและชอบมากๆหน้าบ้านหน้าบอลแฮนดิแคปมีการปรับไหลขึ้นแบบนี้อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงสวยจัดๆและสวยสุดๆเชียร์แปเช มาวินและสวยมากๆครับด้วยหนึ่งอย่างที่มองว่าวันนี้ปารีสในการเล่นในบ้านภาพรวมโมเมนตัมและหลายๆอย่างกระแส เอื้อให้กับปารีสมองว่าปารีสวันนี้ในการเล่นในบ้านจะเปิดบ้านเบียดชนะแอตเลติโกมาดริดเป็นอย่างน้อยด้วย head to head ที่เจอเจอกัน สอง ครั้ง สอง คราว เป็นทางปารีสที่ชนะ หนึ่ง ครั้ง และเสมอกันไป หนึ่ง ครั้ง ภาพรวมปารีสดูดีกว่า บวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นในช่วงที่ผ่านมา ยิ่งการเล่นในบ้านของตัวเองแล้ว แปด เกมหลังสุด ปารีสสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลย รวมทุกรายการ วันนี้มาเจอเจอกันในบอลถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเล่นในบ้านด้วยและแฮนดิแคปหนึ่งอย่าง มีการปรับไหลขึ้นแบบนี้เชียร์ปารีสสวยจัดจัดเฮดังๆ การันตีความสดชื่น ปารีสแชมแมงครับผม สวยจัดจัดและสวยมากๆเลย ไปมองกันต่อในคู่ที่สอง ขอมองไปที่คลับบูธวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ผงาแอตตันวิลล่ากระแสภาพรวมวันนี้เชียร์แอตตันวิลล่าจะบุกไปไม่แพ้คลับบูธเป็นอย่างน้อย กระแสภาพรวมอาจจะมองว่าแอตตันวิลล่าวันนี้ถึงจะออกไปเป็นเกมเยือนแต่ออกไปเป็นต่อ แต่เบนจะมองว่าวิลล่าวันนี้เจอเจอกับคลับบูธแล้วยังดูดีกว่า ถึงจะออกไปเป็นเกมเยือนแต่ภาพรวมและโมเมนตัมบวกกับ squad depth ขุมกำลังนักเตะดูดีกว่าคลับบูธผลงานและฟอร์มการเล่นวิลล่าในช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ดี แต่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขายังยืนระยะ และก็ยังเคี่ยวในเกมได้ ยังมองว่าวันนี้วิลล่าเชียร์ได้สบายๆและสวยจะจัดเป็นคู่ที่สองชอบมากๆและชอบสุดๆแอตตันวิลล่าพาวินสวยจะจัดการันตีความสดชื่นครับผม ปิดท้ายคู่นี้ตัวนี้เบนชอบมากๆและชอบสุดๆให้เป็นติดดาวห้าดาวเลยอย่างบาร์เซโลนา บาร์เซโลนาสวยจัดๆครับวันนี้ต้องออกไปเยือนเซเวน่าชาเวด้าครับบอลคนละเกตดีกีศักยภาพนักเตะชื่อชั้นลีกชื่อชั้นทีมบวกกับผลงานและฟอร์มการเล่นหลายๆอย่างวันนี้บาร์เซโลนาจะบุกไปถล่มเซเวน่าได้อย่างแน่นอนยืนพื้นวันนี้บาร์เซโลนาจะบุกไปชนะด้วยสกอร์ที่ห่างถึงสองประตูแล้วลุ้นประตูที่สามเพื่อเฮเต็มๆเป็นหนึ่งตัวที่เบนชอบมากๆแฮนดิแคปมีการปรับไหลขึ้นไหลเอ็นเอียงมาให้เจ้าบุญทุ่มอย่างบาร์เซโลนาอัลกอริทึมกระแสภาพรวมโมเมนตัมบวกกับ squad depth ขุมกำลังในเชิงลึกยังเอื้อให้กับบาร์เซโลนาดีกว่าเจ้าบ้านอย่างเซเวด้าอย่างแน่นอนเชียร์บาร์เซโลนาสวยจะจัดเป็นคู่ที่สามสำหรับหน้าช่องวันนี้ฝากไว้ด้วยครับสวยจะจัดและสวยมากๆครับ ปารีสแซงต์แชร์แมง แอสตันวิลล่า บาร์เซโลนาสวยจัดจัดชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันแต่ถ้าชอบด้วยกันทั้งสามคู่ก็เปิดใจขึ้นรถตามกันมาเพิ่มเติมนอกเหนือกว่าในหน้าช่องแบบนี้อยากพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเปิดใจแล้วตามเข้ามาปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าบ้านเบนเทบอลอยู่นะครับเสียสละเวลาอ่านนิดนึงพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จวันนี้โปรแกรมฟุตบอลคับคั่งและน่าเชียร์น่าดูมากๆขอให้พี่ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่มีผู้นำดีมีชัยไปกว่าครึ่งโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัว